สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยร้าน Minna ร้านเครื่องเขียนสไตล์ญี่ปุ่น ที่ครั้งก่อนเนี่ยผมพาไปดูที่One Bangkok มาเขามาเปิดสาขาใหม่เพิ่มอีกหนึ่งสาขาแล้วนะครับ และที่นี่ก็คือสาขา KINGSQUARE Community Mall แค่เห็นหน้าร้านเนี่ยก็สวยมากๆแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสาขาเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง การตกแต่งของร้านโดยรวมเนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์มีความมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น และก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้านเครื่องเขียนอิโตยะ ซึ่งผมเดินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมสะดุดตาตรงนี้มากๆ นี่เป็นนาฬิกาที่เรียกได้ว่าเป็นแบบเดียวกับที่อิโตยะเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาถ่ายรูปที่นี่เนี่ยใครๆก็คิดว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และที่นี่เนี่ยก็ยังคงมีชั้นวางปากกาทรงพีระมิดที่ไปสาขาไหนของเขาเนี่ยผมก็ต้องเจอ ผมก็เลยยกให้เป็น signature เลย แล้วสิ่งที่ผมชอบเลยคือที่เนี่ยเขามักจะมีเครื่องเขียนใหม่ๆ เครื่องเขียนลายการ์ตูนน่ารักน่ารักที่หาที่อื่นได้ค่อนข้างยากรวมอยู่ อย่างดินสอกดทอมโบโมโนกราฟลายนี้เนี่ยเป็น limited เฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ที่นี่เขาก็มี หรือจะเป็น Uni-ball Sento โฟร์โมเดลที่ตอนนี้ค่อนข้างหายากในไทยก็มีนะครับ และนี่ครับทุกคนสิ่งที่ผมคิดว่ายังไม่เข้าประเทศไทย เทปกาว dot liner ลายซูชิแบบซองสุ่ม ด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นสีลายกับอีกหนึ่ง secret ให้ลุ้นกัน แน่นอนครับผมไม่พลาดที่จะจัดกลับมา เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าภายในร้านเนี่ยมีสินค้าให้เลือกเยอะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ เรียกได้ว่าสามารถเดินดูได้ทั้งวัน เดินไปเดินมาเนี่ยก็เดินมาเจออีกหนึ่งคอลเลกชันของโคคุโยแคมปัสที่น่าสนใจ เขามีเป็นเข็มกลัดติดเอาไว้ตกแต่งกระเป๋าด้วย มีให้เลือกหลายลายเลยนะครับ และสำหรับใครที่ครั้งก่อนพลาดงานโคคุโย History Exhibition ไปเนี่ย ก็สามารถมาดูแผ่นการ์ดข้อมูลแล้วก็ทดลองสินค้าที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วก็สำหรับสาขานี้เนี่ยช่วงนี้เขาเป็นช่วง grand opening จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่หลายอย่างมากๆ อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นโปรโมชั่นที่เมื่อเราซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท เราจะได้สิทธิ์สุ่มไข่ลุ้นของรางวัล และผมก็สุ่มมาได้เป็นปากกาจาว่า ห้า ระบบนะครับ หรือจะเป็นกิจกรรมที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยเนี่ยก็มี เพียงแค่โพสต์ภาพบรรยากาศในร้านลง story และแท็กทางร้านก็รับฟรีเลยสมุดโคคุโยแคมปัสขนาด เอ เจ็ด แล้วก็ครั้งก่อนใครที่พลาดสมุดแคมปัสลาย limited ลายนี้ไปแล้วอยากสะสมเนี่ยเพียงแค่ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทที่สาขานี้ก็รับไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นเนี่ยก็ต้องรีบมาช่วงนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ